สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาคุยเมื่อวานเราคุยถึงเรื่องการขายออนไลน์ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ เรื่อง ขายทองปลอมบ้าง แต่จริงๆผมเห็นว่า มันเป็นการพูดไม่จริง พูดไม่หมด ถือว่าเป็นการไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับ คนค้าขาย นะครับ ผมอาจจะด้วยการรับปลูกฝังมาจาก อากงอาม่า รุ่นเก่าๆคุณพ่อคุณแม่ นะครับ ซึ่งพ่อผมก็80กว่า นะครับ อากงอาม่าผมอยู่ทันตอนอากงอาม่ายังอยู่ ซึ่งก็ ค้าขายกับเขามานะครับ เพราะฉะนั้นเราคนจีนเราแต่ดั้งเดิมเนี่ย เรายึดถือ บางคนเขาบอกแก้วปากกา แก้วมณี3ประการ นะครับ แต่ผมถือว่า2คำเนี้ย นะครับ เป็นเรื่องหลัก ที่ อยากให้ทุกคนยึดถือไว้ นะครับ เพราะว่ามันจะ นำพาชีวิตคุณให้ก้าวหน้า นะครับได้ เรื่องแรกคือ กตัญญูครับ นะครับ ผมเป็นคนจีนเนี่ย นะครับ เราทุกได้รับการปลูกฝังจากอากงอาม่าพ่อแม่อยู่เสมอเรื่องกตัญญู รู้คุณคน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคคลไหนหรือคนไหนที่ช่วยเหลือคุณ ยามคุณทุกข์ยาก นะครับ เพราะฉะนั้น นั่นแหละครับ คือคนที่ มี คุณกับคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ยึดถือเรื่องคำว่ากตัญญูเป็นหลัก นะครับ ผมว่าแก้วมณีเรื่องคำว่ากตัญญูเนี่ย มันจะนำพาชีวิตคุณให้รุ่งโรจน์ได้ นะครับ เพราะคุณรู้คุณของคน นะครับ สองคือคำว่าซื่อสัตย์ครับ อากงอาม่าผมเนี่ยปลูกฝังเสมอว่าการค้าขาย นะครับ ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ซื่อสัตย์ยังไงครับ ซื่อสัตย์ในเรื่องของการพูดความจริงครับ นะครับ สิ่งที่ไม่ดีเราก็ควรจะบอกว่ามันไม่ดี นะครับ สิ่งที่ ไม่ดีคุณก็ไม่อยาก ถ้าคุณเป็นผู้ขายก็ไม่ควรเอามาขาย นะครับ แล้วก็ ควรซื่อสัตย์ต่อลูกค้าในการพูด ข้อมูลทุกอย่าง นะครับ ที่คุณทราบให้หมด นะ ครับ ผมอยากจะบอกว่าฝาก ผู้ค้าทุกคนไม่ว่าจะ คุณจะขายออนไลน์หรือได้เปิดหน้าร้านเปิดอะไรเนี่ยอยากให้ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมถือว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เฮยหลงเราเองเนี่ยเรา ยึดถือเรื่อง พวกนี้คือซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเราคัดเลือกคุณภาพครับ เราคัดเลือกคุณภาพของสินค้าจริงๆจังๆนะครับสินค้าที่ปรุงแต่งเยอะๆนะครับหรือมีที่มาที่ไปที่ไม่ชัดเจนนัก หรือมีสารปรุงแต่งมากมายเหลือเกินนะครับเป็นสินค้าฉาบฉวย แฟชั่น เราก็ไม่อยากเอามาขายนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราส่งต่อให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้า บางทีเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่กิน ไปให้ลูกให้หลานกิน นะครับบางครั้งมันไม่ปลอดภัยสำหรับคน นะครับ มัน ยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมัน โลก มันแย่อยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะอากาศมลพิษต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น การกินการอยู่ผมถือว่า ควรจะ ป้องกัน นะครับเพราะฉะนั้นผู้ขายอย่างเราเนี่ย มี สามารถช่วยลูกค้าได้ นะครับอย่าคิดว่าคุณจะขายอย่างเดียวแล้วจะฉาบฉวยไปมาเอาแฟชั่นช่วงนี้มาเทรนด์นี้ ขายเดือน2เดือนแล้วทิ้งไป คำนึงถึงคนกินด้วยนะครับ อยากให้คำนึงถึงคนกินคำนึงถึงการที่ว่า ถ้าสมมติว่าถ้าคุณเป็นผู้ซื้อแล้วซื้อไปให้ลูกให้หลานของคุณคุณจะคิดอย่างไร นะครับ ผมถึงอยากฝาก ไว้ให้ทุกคนนะครับที่เป็นผู้ขายไม่ว่าจะมีหน้าร้านไม่ว่าจะขายออนไลน์ นะครับซื่อสัตย์ต่อลูกค้าของคุณ นะครับแล้วก็ พยายามบอกเล่า สิ่งต่างๆข้อมูลต่างๆที่คุณรู้ นะครับให้ลูกค้าคุณได้ทราบได้มากที่สุด นะครับ อย่าปกปิด นะครับ เพราะการปกปิดก็เหมือนกับเรื่องทองเนี่ยเพราะคุณไม่ได้บอกข้อมูลต่างๆให้ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมานะครับและยิ่งทองคำเนี่ย มันเป็นสินค้าที่มันมีมูลค่า มันสามารถซื้อหา นะครับส่งต่อกันได้แล้วมันมีแต่เพิ่มปริมาณเพิ่มคุณค่าของมัน นะครับ ราคาทองมันขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็อยากว่าถ้าเขาเก็บสะสมไว้เอาไปอนาคตขายเขาอาจจะได้ มูลค่ามันมากขึ้น นะครับผมถึงบอกว่าอยากฝาก ผู้ขายทุกคน นะครับซื่อสัตย์ต่อลูกค้าตัวเองนะครับ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณของคุณ นะครับ อย่าคิดแต่กอบโกยและฉาบฉวย นะครับคิดเสมอว่าลูกค้าของคุณเนี่ย ก็คือคนในครอบครัวคุณ นะครับ ผมฝากไว้แค่นี้ขอบคุณนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจสินค้าแบรนด์เฮยหลงของเรานะครับหาซื้อได้ตาม Shopee หรือ Lazada นะครับเราบอกแล้วว่า เราเลือกเน้นเรื่องความสะอาดปลอดภัย 2เราคัดเลือกคุณภาพของสินค้า 3 แพคเกจจิ้งนะครับที่ดูดีนะครับแล้วก็ใช้พลาสติกในการห่อหุ้มอาหารโดยเฉพาะ นะครับและตอนนี้เรามีทั้งแพคเกจจิ้ง ขนาด200 กรัมและ500 กรัมเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า ขอบคุณนะครับ